สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำวิดีโอเปิดถุงโชคดีของไต้หวันกันค่ะ ก็คือว่าในช่วงปีใหม่อย่างเงี้ย ทางไต้หวันก็จะคล้ายๆของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีถุงโชคดีออกมาให้คนได้ซื้อ แล้ว วันนี้เราก็จะมาเปิดถุงโชคดีที่เป็นในด้าน ร้านเสื้อผ้าค่ะ เราไปซื้อ ถุงโชคดีจากร้านเสื้อผ้าแฟชั่นในไต้หวันมา ก็นี่คือหน้าตาของถุงนะคะ เป็นสีดำใหญ่ๆ ราคาถุงนี้ราคา 999 เหรียญค่ะ ก็มันจะแม็กมาแบบนี้ จะมีการแม็ก ก็คือเราจะมองไม่เห็นข้างในว่า ข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ถือว่าเป็นการลุ้น งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เหมือนว่าเราจะได้มา3ตัวนะคะ เท่าที่ดู แต่เรามาดูทีละตัวกันเลยดีกว่าค่ะว่าได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ เป็นเหมือนสายเดี่ยว ทุกคนมันเป็นสายเดี่ยวอะค่ะ แต่ ตัวเล็กๆ เป็นผ้าไหมพรมมั้งค่ะ ก็คือ แต่ว่ามันไม่ได้หนามากค่ะ คิดว่าน่าจะใส่ช่วงฤดูร้อนได้อยู่ค่ะ ตัวเล็กๆ อันนี้น่าจะ mix and match กับกางเกงยีนได้โอเคอยู่ ตัวต่อไปนะคะ มันเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้มันเหมือนตัวที่เราใส่อยู่เลยอะ คือตัวนี้เราก็ซื้อจากร้านนี้ด้วย เอ๊ะ ได้ซ้ำ แต่ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ใช่จริงด้วยค่ะ มัน เหมือนกันเลย เป็นเสื้อไหมพรมแขนยาว เอาไว้ใส่ช่วงหนาวๆ แต่ก็ไม่ได้หนาวมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ใส่เดี่ยวๆก็ได้ แต่ว่า โชคดีนะคะที่ ไม่ได้สีขาวมาซ้ำกัน ต่อไป เป็นตัวสุดท้ายของอันนี้นะคะ ตัวใหญ่มาก เราดูไม่ออกว่ามันคืออะไรอะ เดี๋ยวเรามาเปิด อันนี้มันมีซองให้ด้วย อ๋อ มันคือ คูปองส่วนลดอะค่ะในการซื้อเขาให้เราได้มาแบบลด 5% 95折 ดูเสื้อตัวนี้กัน มันมี hoodie ด้วยแหละทุกคน แต่ว่ามันคือ อ๋อ เป็นกระโปรงแบบเดรสยาวๆลงมา แบบนี้ คือดูแล้วน่าจะยาวมาก เป็นแบบ แต่ว่ามันเป็นแบบไหมพรม แล้วว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใส่กระโปรง แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะยาวเกินความสูงเราไปหน่อย เดี๋ยวจะไป mix and match ลองดูค่ะว่าแบบมันจะโอเคไหม นี่เป็นเดรส เป็น hoodie เดี๋ยวเราไป try on ให้ดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน mix and match ได้ยังไงบ้าง
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mr. Wonderful. I think of happy days. Wake up, wake up, lazy birds. Where is your home? Take me there. It makes me feel free, alright. Lonely Polly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you. Still I remember and seal your December.